กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมาใช้จ่ายกิจกรรม สะสมนะครับ เพราะว่ารอบนี้ของใช้จ่ายนี่ดีมากเลยนั่นคือ ม้าน้ำผู้พิทักษ์นะครับ นี่เลยถึงผมบอกว่าดองทองกันไว้นะครับ เดี๋ยวกิจกรรมมันจะมา แล้วมาคู่กันนี้ด้วยนะหีบเครื่องบูชา มันต้องใช้ทองอยู่ประมาณ สี่หมื่น ทองถึงมันจะได้ม้าน้ำผู้พิทักษ์หนึ่งตัว แล้วรอบนี้คือโคตรดีหนักกว่าเดิมคือจับรางวัล จับรางวัลเป็นกล่องขุนพล บี นะครับ ขุนพลทอง ขุนพลทอง บี ก็จะเป็นพวกโทกุงาวะอิเอยาสุนะจ๊ะ แล้วก็มีด้วยกล่องเลือกชิ้นส่วนเข็มขัดทองหนึ่งอัน แล้วก็ เป็นกล่องชิ้นส่วนองค์เมียวนะครับ ก็ถือว่ารอบนี้ดีเลย ผมจะได้จับรางวัลในนี้ แล้วก็จะได้ใช้ในกิจกรรมใช้จ่ายสะสมด้วยนะครับเหลือคลิปหน้า ก็น่าจะมาเป็นอัพพลัง ม้าน้ำผู้พิทักษ์นะครับ แต่เราก็รับชิ้นส่วนไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปกดประกอบ กดประกอบคลิปหน้า ไม่งั้นพลังจะเพิ่มเยอะเลยนะจ๊ะ <coughs> ดีนะเรายังไม่ได้ ใช้ทองไปผม มีประสบการณ์เล่นมาตั้งเป็นปีแล้ว เกมนี้มันชอบอย่างเงี้ย แต่ก็ ใช้ทองไปเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าช่วงนั้นมันมีกิจกรรมใช้จ่ายสะสมอย่างเงี้ย มีทุกวันเลย วันละประมาณ หกพัน ทองก็ใช้ทุกวันอะตอนนี้ทองมีแค่ หนึ่งแสน ห้า เอ้ย หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เดี๋ยวเราต้องใช้อีกประมาณ สี่หมื่น ทองในการ จับรางวัลก่อนเลยอันดับแรก ปรับกดเลยสบายๆชิวๆ คว้าหมดเลยก็ได้เพราะว่ามีกิจกรรมใช้จ่ายสะสมนะครับ แต่ก็อย่าเลย มันจะได้เอาไปซื้ออย่างอื่นด้วย อือหือ อันนี้ถือว่าของดีนะ ของดีได้กล่องชิ้นส่วนองค์เมียวเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องการอีก สองร้อย ชิ้นเพื่อไปอัพสกุโยมิขึ้น ห้า ดาว ต้องดองกล่องเนี่ยให้ได้ สองร้อย ชิ้นอ่ะ ตอนนี้เพิ่งมีกี่ชิ้นเองเนี่ย แต่ได้จากอันนี้นี่ก็ยังไม่พอ ต้องดองเพิ่ม ถ้ามันได้รางวัลเอมันจะมีดอกซากุระ โปรยลงมา แต่ยังไงเราก็ได้อยู่แล้ว ผมกะเก็บไปเกลี้ยงอยู่แล้ว ยังไงผมต้องเอารางวัล B กับ A แล้วก็กล่องชิ้นส่วนองค์เมียวยังไงเอาแน่นอน ไอ้ชูลงชูหลิงนี่ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปแล้ว แต่ถ้ารางวัล A ออกก่อน B ผมก็ต้องกดยังไงให้ได้ B อันนี้อยู่ดี มันต้องเอาอะ ถ้าไม่ได้ก็เซ็ง อ่ะ ได้เมื่อกี้พอดี ผมก็ว่าทำไมกดดูตรงนี้ทำไมมันมีกล่องเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งวะ เพราะว่าผมมีแค่กล่องเดียว ก็ได้กล่อง B แล้ว ถ้าได้รางวัล A หนึ่ง แล้วก็ได้สีฟ้า อันนี้ออกอีกอันนึงก็จบ <coughs> ถ้าออกสีเขียวก็เรียบร้อยมะพร้าวแก้ว อ่า เรียบร้อยมะพร้าวแก้วไป สีเขียว อันนี้เดี๋ยวก็ลุ้นแล้วว่าจะออก A ไม่ A ไม่ออก อันนี้ก็ต้องดู B กับ C ถ้า C ก็รอลุ้นรางวัลสุดท้าย อ่า C ได้ C มา ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วว่าจะได้กล่องชิ้นส่วนองค์เมียวหรือได้ รางวัล A ถ้าได้ A ก็อาจจะพอเลยก็ได้ ดอกซากุระไม่ตกก็ลุ้นและ A B C สามอันเหลือแค่สามอันเท่านั้น แต่สามอันสุดท้ายเนี่ยใช้ทองหนัก อ่ะ อันนี้หกพันทอง หกพันกดไปแล้วได้ C รอบสุดท้ายเนี่ยรองสุดท้าย แปดพัน และรอบสุดท้าย หนึ่งหมื่น ทอง ถ้าผมกดได้ A ผมเลิก ถ้าไม่กดได้ A ก็เราก็เสียอีก หนึ่งหมื่น ทอง ปรับ นี่จบ ประหยัดทองไปอีก หนึ่งหมื่น ทอง ดอกซากุระลงยังไงได้ A แน่นอน เรียบร้อย <coughs> เลขร้อยยี่สิบ ผมมีสองร้อยแล้วตอนนี้ ก็น่าจะคลิปถัดจากอัพพลัง ไอ้ม้าน้ำผู้พิทักษ์อะแล้วเราค่อยมาเปิดขุนพลบีกัน อันนี้ผมจะไม่กดเลยนะ ไอ้ ไอ้เนี่ยชูหลิงสีลุงหรือชูหลิงพิเศษเนี่ยผมไม่เอาแล้ว เพราะว่ารอบสุดท้ายหนึ่งหมื่นทอง มันเปลืองทอง ทองแล้วเหลือแค่แปดหมื่นเก้าเองเห็นไหมเนี่ยตอนเนี้ย ใช้เท่าไหร่นะ สองหมื่นหก ยังได้อยู่ เราต้องใช้ทั้งหมด สี่หมื่น เดี๋ยวผมขอรับทองก่อน <coughs> ใช้สองอัน แล้วก็รีเซ็ต หาทองคืน อันนี้ไม่มี ตึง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  อันนี้ก็ตัวผ่านทองดีจังเลยเนี่ย ตัวเอ้ย ร้อยหนึ่งออก เอาร้อยหนึ่งไว้ก่อน ผมจะเอาขั้นต่ำหนึ่งร้อย โอเค เหลือหก สองร้อย เอาหมดตัวเนี้ย ทองหมดแล้ว เหลืออีกแปดหมื่นกว่าเอง เดี๋ยวเผื่อ วันดีคืนดีกิจกรรมออกมาอีกไม่มีทอง ถึงผมบอกพยายามให้ดองทองกันไว้เพื่อนๆ ขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยอะขอให้มีติดตัวไว้สักสี่หมื่นทองแล้วเราค่อยใช้ ถ้าต่ำกว่าสี่หมื่นนะอย่าเพิ่งไปใช้เลยดองทองไว้ถ้ากิจกรรมอย่างนี้มา มันจะ พลาดโอกาสกันแล้วจะต้องไปเสียเงินเติมกันอีก ดองทองไว้ดีกว่า มีวิธีดองเยอะแยะ อย่างให้ผมลงมาลงกิจกรรมอันนี้ก็เหมือน หาทองอันเนี้ยไอ้ท่าเรือเนี่ย หาทองใช้วันหนึ่งก็หลายนะ พันสองพัน แต่เราก็มาเปลืองในการรีหาอย่างเงี้ยถ้าใครดวงดีก็คุ้มๆหน่อย แต่ถ้าใครดวงไม่ดีก็เหมือนผมเนี่ย รีออกแต่อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยอย่างอันเนี้ยผมได้สี่ร้อยเขียนแล้วเนี่ย เนี่ยสี่ร้อยสาม สองร้อย สองร้อยสี่ แล้วก็อย่างละร้อย เนี่ยแค่นี้ผมก็ได้หลายพันแล้วนะทองนะ เราต้องใช้จ่ายครบ ผมต้องซื้อนี่เอามาสุ่ม นี่ แล้วก็เหลืออะไร อีกหมื่นหนึ่งอะ รับไปนี่ปรับ ใช้ ปรับ อันนี้ซื้อ กวาดล้าง แล้วเราก็มาซื้ออันนี้ ห้ากล่องปรับ เดี๋ยวรอกล่องอาวุธนั้นเนี่ยผมรอเก็บอันนี้ให้ครบอีกหนึ่งร้อยดีกว่า เราจะได้แบบเปิดได้หลายอัน ตีนี้ดีกว่า ใช้ให้ครบ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันว่าผมต้องการเอาขุนพลไหน ขุนพลทองอะตระกูลไหน แต่ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าว่าผมเอาตระกูลไหน ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าขุนพลทองตัวที่สอง เซตสองของผมนะผมจะเอาตัวไหนนะจ๊ะ อันนี้ซื้อเหล้านี่ต้องใช้ ซื้อไว้เลย <coughs> เหล้านี่ต้องใช้ทำคลิป เราซื้อดองไว้ตอนนี้ก็มีเยอะแล้ว เกือบสามร้อยหายแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันมี มีให้ใช้อีก หมื่นหนึ่งอันนี้ ถ้าไปจับรางวัลไม่ได้เลยอะ แบบไปตก สวยจัดอะได้เอรอบสุดท้ายอะ อันนั้นนะถึงเราต้องใช้ได้ใช้ทองน้อย แต่รอบนี้ดีไง ไม่ต้องไป ใช้ทองอันสุดท้ายตั้งหนึ่งหมื่นทองเสียเปล่าๆ ไม่งั้นผมก็ไม่ได้มาซื้อของมาซื้ออะไรอย่างนี้หรอก อันนี้เป็นกิจกรรมใช้จ่ายรายวันด้วยไงวันต่อวันเลยต้อง รีบเผาทอง ให้ถึงสี่หมื่น รีเซ็ตกวาดล้างไป ไปอย่างรวดเร็วนะ จะได้ไม่เสียเวลา เข้าเมืองนี่ต้องใช้ทองเหมือนกัน ใช้ทองในการตี <coughs> ตาแรกก็แพ้แล้ว ชนะไป ผมยังไม่ต้องประลองให้ดูก็ได้มั้ง เพราะว่าก็เพิ่งประลองไปให้ดูตอน ไอ้คลิปไอ้ตัวองค์เมียวทองตัวใหม่ อันนี้ก็ยังก็ได้เดี๋ยวรอให้ได้ ขุนพลทองตัวใหม่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปประลองเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เราต้องใช้ทองในการรีเซ็ตการซื้อสิทธิ์ในการซื้อไงเราเลยต้องมาลงกัน แต่เกมนี้ประลองต่อสู้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็เป็นเกม turn-based ทั่วๆไปนะครับ แต่ก็มีของกระจุกกระจิกอะไรนิดๆหน่อยๆวิธีการเล่นรูปแบบเล่นมันก็ไม่ถามว่าน่าเบื่อไหมก็ มันก็ไม่ได้กึ่งน่าเบื่อนะถ้าคนเล่นเป็นอะ เล่นไปเรื่อยๆอย่าแบบผีผามเติมอัดอัดอัดจนพลังตันหรือไปไหนไม่ได้แล้วอะเพราะตอนนี้มันมีคนพลังสูงสุดแต่เราดูเขาได้ไงว่าที่หนึ่งของผมตอนนี้มันจะหมื่นล้านแล้ว ผมยังอยู่แค่พันกว่าอ้าวไปตีคนนี้แพ้ดิพลังมากกว่า ผมพุ่งพลังพันเจ็ดเอง บางคนเข้าไปห้าหกพันแล้ว เรายังมีเป้าหมายในการเล่นอยู่ไง เราเลยยังไม่ท้อ รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายเดี๋ยวแม่นี้ให้ดูก็ได้ ไม่กดข้ามการต่อสู้เดี๋ยวตีให้ดูสักทีสองทีแล้วกดข้ามเลย ถ้าแพ้ก็แพ้นะชนะก็ถือว่าโชคดีไป อ่าแพ้ เมื่อกี้พลังเขาน้อยกว่าผมเลยนะ แต่ผมแพ้ อันนี้ก็แพ้เนี่ย ทำไมแพ้วะพลังห่างกันตั้งเยอะ อ๋ออันนี้ชนะ ตอนตามเมื่อกี้แพ้ตอนมาอีกตางชนะ อะไรวะ แล้วก็มาซื้อสิทธิ์อันนี้ เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหอีกบานเลย อีกบานตาไทยเลย ซื้ออะไรดีวะเนี่ย อันนี้ห้าร้อย เดี๋ยวกวาดอย่างเดียวเลยนะ กวาดอย่างเดียว โอเค reset ห้าร้อย กวาด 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 พอก่อน เสียเวลา มาซื้อนี่ดีกว่าไอ้นี่เราจะหมดละ ไหนวะนี่ รวดเร็ว ปรับ อีกห้าพันทอง อีกพันกว่า พันกว่ากว่าพันกว่ากว่าทางอะไรดีซื้อข้าวปั้งดีกว่า น่าจะวันนี้น่าจะได้แล้วมั้ย ได้ยัง โอเค ได้แล้ว แต่ผมยังไม่ไปกดรับนะของรางวัลรอบนี้ก็ดีได้ชิ้นส่วนปีกได้เหล้านี่เยอะมากหีบเครื่องบูชาเนี่ย ได้มากมายไก่กลองเลยนะจ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย กล่องของเส้นไหว้แดงคืออะไรกล่องเส้นของเส้นไหว้แดง ไม่เห็นมีอะไรเลย เลือกหนึ่งในรางวัลต่อไปนี้ ก็ไป รายงานสุกุระด้วยนะ กล่องของเส้นไหว้แดง ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะจ๊ะก็ไปแล้ววันนี้ถือว่า ประสบความสำเร็จในการจับรางวัลแล้วก็ใช้จ่ายสะสมครบ สี่หมื่น ทองเราจะได้ มาน้ำตัวนี้มาเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาประกอบมาน้ำผู้พิทักษ์กันนะครับว่าพลังจะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่ทองผมตัวนี้เหลือ เจ็ดหมื่นแปดพัน จาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าเดี๋ยวผมเปิดนี่เลยดีกว่าเอาทองมาสักหน่อย ได้มาอีก สี่พัน กว่าโอเคนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ